เริ่มออกเดินทางกันเลย bò ai vào một mình กามารดกันหลายคือกัน นอันนี้ทางกลางทางกัะปุงไปด้วยดอกัมปา สองหน่วยนี้เพื่อเห็นผลทาง แล้ววางเวียงขี้โค้งเข้าไปนี้กับจะหดอบอนเก็บเงินไม่ได้ตอนเดินทางมามันจะติดอยู่บอลน,นี้ควรยักปรลาย้าอยู่บอลท่งบัตรนี่ก็หดแล้วเนาะกระจบไปแล้วสําหรับการเดินทาง1นึ่งสัโมงกับ10นาทีประมาณ1นึ่งสัโมกับ10นาทีก็ขอบใจเป็นอย่างสูงที่เสียสละเวลามาเบิ่งคลิปเนาะ มีอย่างที่มีอย่างผิดพลาดประกันใดก็ขอโทษขออภัยน้ำได้หลายเด้อหัวมือใหม่ถ้าเป็นสังใดก็ขอฝากติดตามกดติดตามกด subscribe ให้ในเด้อขอขอบคุณหลาย